ต่อเนื่องกันเลยกับเรื่องการเลือกตั้งค่ะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เปิดเผยค่ะว่ากกตเนี่ยค่ะก็จัดกิจกรรม Kick Off ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์เพื่อจะบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนและเชิญชวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะโหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะ ดรสัญญาแก้วอนันต์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยสำนักประชาสัมพันธ์ได้จัดกิจกรรมรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบหก นี้ค่ะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาภายใต้กิจกรรม Kick Off ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์เพื่อบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนในการดำเนินการจัดการเลือกตั้งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้นะคะฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ไทยโหวตคนไทยพร้อมไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ เพื่อเพื่อที่ต้องการให้ให้ประชาชนพี่น้องว่าเราเป็นคนไทยเราต้องทำหน้าที่ในการไปใช้สิทธิเลือกตั้งพี่น้องประชาชนคงเห็นถึงความสำคัญในหน้าที่ของการไปใช้สิทธิ์ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี่แสดงถึงความสำคัญหน้าที่นี้ที่ได้ได้กำหนดไว้ครับ นะ
นะครับนอกจากนี้ยังเชิญชวนนะครับประชาชนและผู้สนใจนะครับนะได้ทราบถึงข้อมูลผู้สมัครสสในปีหกหกนั้นนะสามารถเข้าไปศึกษารู้จักผู้สมัครได้แล้วนะครับในแอป สมาร์ทโหวตนะครับซึ่งจะดูได้ทั้งข้อมูลผู้สมัครทางสสแบบเขตแบบบัญชีรายชื่อแต่ทางนี้นะครับผู้สนใจต้องอัปเดตนะครับนะแอปพลิเคชัน Smart Vote ให้เป็นปัจจุบันก่อนครับ